ในเมื่อเจ้ายังปากแข็ง บุคคลคนเดียว ที่จะเป็นเพชฌฆาตถือดาบเล่มนี้ ตัดหัวเจ้าได้เจ้าใหญ่ มันก็คือ ชายเล็ก
พ่อ พ่อ
น้ำตาต้องร่วง ไรริล ชีวิต ต้องสิ้น แล้วหรือไอ้ใหญ่ ไอ้ใหญ่มันพร้อม ยอมตัวตาย น้ำตามันไหล อย่างนี้ ถ้าหากไอ้ใหญ่ นะมันตายเป็นเท่า ญาติญาติช่วยมาเผา ใหญ่ที
พี่ใหญ่ พ่อเล็กไม่อยากทำเลย
ไอ้ใหญ่เอ๋ย จงบอกพ่อมา ใครใช้ ให้มาฆ่า ชายกลาง ลูก บอกสักนิด อย่าปิดบัง ไอ้เรื่อง ทุกอย่าง วันนี้
เมื่อสิ้นเสียง
บอกพ่อมาวาระสุดท้ายมาถึง
พ่อสั่ง เล็กเองต้องนั่งหน้าเศร้า เวลาก็เล็งไม่รอ ต้องตัดคอพี่เรา เห็นพี่ และก็เศร้ามองสี ทางลอดไม่มี เห็นพี่ต้องมวย จะหา ทางช่วย ไม่มี
หมดเวลา ผู้คนมากมาย
เล็กไม่อยากทำ
กำลังจ้องมองเราอยู่
เล็กไม่อยากฆ่าพี่ใหญ่
เร็วสิ เร็ว
พี่ใหญ่เล็กขอโท
แม่นม ทำไมไม่รู้ใจลูก ยาย ทำไม
แม่จ๋า แม่อยู่ไหน แม่จ๋า
แม่นม
แม่อยู่ไหน แม่คงมาช่วยยายไม่ทันใช่ไหม แม่จ๋า ยายอยากเห็นแม่เป็นครั้งสุดท้าย
แม่นม แม่นมอยู่ที่ไหน ทำไมไม่รู้ใจลูก
แม่จ๋า
และ
แม่จ๋า แม่จ๋า ไอ้เล็ก
เล็ก
ไอ้เล็ก ไอ้เล็ก
ยาย แม่เอาทองมาแล้วลูก
ธงแดงเร่งประหาร
ยาย
พี่ใหญ่
แม่เอาทองมาแล้ว
และขอโทษ
เดี๋ยวก่อนช้าก่อน
ช้าก่อน
ช้าก่อน
ไอ้เล็ก
กลาง
แม่
ฝ่าบาท
แม่มาแล้วลูก
หลวงราชภักดี
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน ถึงได้เข็นฆ่ากันเองแบบนี้
ขอ
เล่าให้เราฟังที่เกิดอะไรขึ้น
เดชะผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน เกิดเรื่องวุ่นวายในแผ่นดินของฝ่าบาท เพราะว่าบุคคลคนนี้ อยู่ที่หลักประหาร คือสายเลือดของกระหม่อมเอง
สายเลือดของเจ้าอย่างนั้นหรือ
ใช่พุทธเจ้าค่ะ
ที่เราย้อนรอยถอยหลังกลับมาในวันนี้ เราต้องการอยากจะมาถามเพียงแค่ว่า สายเลือดของเราน่ะอยู่ดีเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้
แต่เหตุไฉนเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราสงราชภักดี
ขอทรงได้โปรด
ท่านพ่อหลวงราชดี
ขอเดชะ
ฟ้าหญิง
การประหารชีวิตพี่ใหญ่ครั้งนี้ ข้าพเจ้าชายกลาง ขอให้ยุติการประหาร
ยุติประหารแล้ว
จริงหรือพะยะค่ะ
ท่านพ่อ
ยุติประหารแล้วพี่ใหญ่รอดตายแล้วพี่ใหญ่ไม่
เป็นความจริง
แม่อยู่นี่ลูก
ตายแล้วแม่
พี่ใหญ่เป็น
รอดตาย
แม่
อิสระ
แล้วลูก
อยู่นี่นะลูกเองไม่เป็นอะไรแล้ว
พ่อขอโทษพ่อขอโทษ
เจ้าพี่เพคะ
ฝ่าบาท
ในเมื่อรอดตายกันหมด แต่เราอยากจะรู้ว่าลูกเราอะ
เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวกระหม่อม จะบอกข่าวดีทุกคนได้ทราบ
ข่าวดีอะไรท่านพ่อ
เมื่อกระหม่อมได้รับข่าวดีคืองดการประหาร
ใช่
ฝ่าบาททั้งสองพระองค์สามพระองค์
เป็นยังไงลูกของเราเป็นยังไงบ้าง
ข่าวดี นี่คือราชรถชายกลางหรือมานพ
หมายความว่า
อันนี้ คือบิดาของพระองค์พระยาค่ะ และพระมารดาศรีวิชัยวิไลลักษณ์พุทธเจ้าค่ะ
ลูกแม่
ราชมารดา พระบิดา
ลูกแม่ พ่อคุณ
เสด็จพ่อดีใจที่ได้เจอเจ้าอีก
โอ้ย เจ้าพี่
เหตุการณ์ในครั้งนี้ ในเมื่อเป็นข่าวดีในครั้งนี้เอาละนะชายกลาง เหตุการณ์ในวันนี้เนี่ย พ่ออยากจะขอให้เจ้าน่ะเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไป
ผู้เจ้าค่ะ พระบิดาและมารดา ท่านพ่อหลวงราชดี
พะยะค่ะ
มีสิ่งอื่นสิ่งใดไหมที่จะแจ้งกระจ่าง ให้ข้าพเจ้าชายกลางพร้อมด้วยเสด็จพ่อและเสด็จแม่
ขอเดชะ
ได้เข้าใจทุกสิ่งอย่าง
สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะกษัตริย์ฟ้าลัด เป็นผู้บงการ ลูกของกระหม่อมมาอย่างแน่นอนพุทธเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ฟ้าลั่น
ไม่น่าทำแบบนี้
กษัตริย์
ใช่
เลย
ฟ้ารั่น
ไหมลูก
เป็นผู้บงการทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ไหมเจ้าค่ะ
หมายความว่าเช่นไร ท่านพ่อ จงแจ้งความจริง ให้ข้าพเจ้าชายกลางนั้น ได้รู้เรื่องนี้ด้วยเถิด
บอกสิลูก
พี่ใหญ่
บอกความจริง
พูดไปเถอะลูก
เราไม่ตายแล้ว
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะลูกนะ
ความจริงคืออะไรพี่ใหญ่
บอกสิลูก
เราให้น้องฟัง
พี่จะมานั่งปกป้องคนผิดอยู่ได้ทำไม
ความวุ่นวายไม่เกิดอยู่ที่พี่คนเดียว ถ้าจะจบได้ พี่ต้องบอกความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ความจริง กษัตริย์ฟ้าลั่น เป็นผู้ให้พี่มาฆ่าชายกลาง
กษัตริย์ฟ้ารั่นเป็นคนสั่ง
แน่จริงไหมนะพี่ค่ะกระหม่อมคิดแล้วไม่มีผิด
จะหลุด
ทนนะลูก
ในสายตาของกลางก็มองไม่ผิด
แม่อยู่นี่แล้ว
พี่ใหญ่คงไม่คิดจะฆ่า น้องที่ดื่มนมเต้าเดียวกันมา โดยนิสัยแล้วพี่ใหญ่ไม่มี เมื่อความจริงมันเปิดเผย ไอ้กษัตริย์ฟ้ารั่นเป็นคนสร้างเหตุการณ์ครั้งนี้ทั้งหมด มันทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะให้ครอบครัวของเรานั้นแตกแยกกัน อีกไม่กี่เวลา ข้าพเจ้าชายกลางจะขึ้นทะเริงถวัลยราช เป็นองค์กษัตริย์ แต่ก่อนที่จะขึ้นทะเริงถวัลยราช ท่านพ่อรุณราชภักดี
รับได้กล้าวพะยะค่ะ
พี่ชายใหญ่ น้องชายเล็ก จงเตรียมเป็นกำลังกองทัพ เหยียบแผ่นดินของไอ้ฟ้าลั่นแล้วฆ่าไอ้ฟ้าลั่น
เฮ้ย
หยุดหยุด
อนุชาติวิชัย
ถวายบังคมเสด็จพี่พะยะค่ะ
เจ้ามากันยังไง
ยังจำก้าวหม่อมฉันได้อยู่หรือพะยะค่ะ ก้าวหม่อมฉันมาวันนี้เพียงแค่ต้องการราชบัลลังก์ของก้าวหม่อมฉันคืนเท่านั้น
เฮ้ยมันจะง่ายไปหรือเปล่า กว่าข้าจะยึดมาได้ เลือดตัวแทบตก น้ำหูน้ำตาแทบแตก กูของมาจนเคยตัว นี่จะมาเอาคืนง่ายๆอะไรมันเป็นไปได้ยังไง
เสด็จพี่พะยะค่ะ ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างได้เปิดเผยลงมาแล้ว ถ้าเกิดแม้เสด็จพี่ ไม่ต้องการที่จะเสียเลือดเนื้ออีกยอมมอบราชบัลลังก์ให้ก้าวหม่อมฉันจะดีกว่า
ถ้าพวกมึงมีฝีมือออกเข้ามา
ระวังตัวด้วย
ระวังพระวรกายด้วยนะพี่ค่ะแม่
ใหญ่
ทุกคนระวังตัวด้วย
แม่ระวังด้วยนะแม่
ไม่อ่อนไม่ซ้อม กูพร้อมจะสู้ กูจะขออยู่ แบบยิ่งใหญ่ พวกมึงจะแน่ แค่ไหน พวกเล็กพวกใหญ่ อย่ายึดยัน รวมพวกกล้า ฟังกู รับมือไอ้หมูเล่ามาน
ปากดีจังเลยอ่ะ
ระวังไว้นะ
ระวังพระวรกายด้วยนะพี่ค่ะ พระน้องหลานทั้งสองระวังด้วย
ว่าหยุดก่อนช้ากันไว้ก่อน จงฟังสุนทรว่าจา ตัวกล้าหม่อมฉัน ไม่อยากจะฆ่า ประเดี๋ยวชีวาพี่จะสั้น
ด้วยความแค้น แสนเจ็บ เราจึงมาเก็บ เอามาแก้ มันมีไม่น้อย รอยแผล จึงเก็บมาแก้ เกินการ
เล็ก จะสวมใจ สิ่ง
รู้สึกจะแพ้เว้ยเฮ้ย
ทิ้งความเป็นหญิงเข้าสู่
ระวังตัวด้วยน้อง
มันมากันเยอะเหลือเกิน
ใคร จะยับ ใคร จะอยู่ กูขอลองดู ทุกด้าน
พวกเรานี่มาพร้อม พระองค์ นี่จึงยอมเถิดนา
ไม่ยอม
จะได้ไม่เข็น แล้วข้า
ช่างมึง
ชีวิตชีวา จะไม่หวั่น
แล้วแต่
ยอมเถอะพระเจ้าค่ะ
จงระวัง พระวรกาย
ทุกคนระวังตัวด้วย
พ่อไอ้นูนน้ำมันลายน่าดู
ขอบใจมากนะท่าน
พวกเราอย่ามัว อดสู้ ถึงจะเรียกมาหมู่ก็ไม่ยัน
มาถึงจะเข็น จะฆ่า หัวหน้ามันบ้าอำนาจ
ใคร
กูจะประกาศกึกกอง กูจะประกาศอากึกกอง แล้ววันนี้จะลองและใครลาน
ก็ลองดู ถ้าสู้ได้
ไอ้บ้าอำนาจ
ลายนะ
ถ้าลองดู จะต้องสู้ได้ คนน้อยเท่าไรยังจะสู้ จึงเรียกรามสิงห์ว่ากู วันนี้ จะรู้ กันแล้วนั้น
ท่านสร้างความชั่ว ชิงชัง
ทำไม
สงครามความหลัง เลวร้าย
ร้ายยังไง
สุดระทม สมควรตาย สร้างความโหดร้ายลาวฉาน เพราะท่านมันซา ของขัด ต้องจับ ท่านดัด สันดาน
ฆ่ามัน
ทุกคน
ระวังตัวด้วย
ระวังตัวให้ดีนะ
เอาชีวิตมาให้ได้
ท่านพ่อระวังตัว
ระวังด้วยชายใหญ่
ตาย
ช้าก่อน เสด็จพี่พะยะค่ะ
ไม่กล้าฆ่ากูเหรอ <laughs> ตัวไม่มีโกงเล่นใช่ไหม
เสด็จพี่
ใช่ปะ
มันจะจบอยู่แล้ว มันหมดโอกาสแล้วณเวลานี้ เสด็จพี่น่าจะสำนึกได้ ไม่ใช่ยังปากดีแบบนี้ ที่กล้าหม่อมฉัน ไว้ชีวิตเสด็จพี่ เพียงแค่ เราสองคนเป็นพี่น้องกัน เสด็จพี่น่าจะสำนึกได้ ถ้าเกิดกล้าหม่อมฉันไม่เอ่ยปาก คอเสด็จพี่นะขาดลงไปแล้ว แต่กล้าหม่อมฉัน ยังมีความนับถือเสด็จพี่ เอาอย่างนี้ไหมพระยาเสด็จพี่ กล้าหม่อมฉันจะให้โอกาส ดินแดนไทยเหนือและไทยใต้ ต่อไปนี้เสด็จพี่สัญญากับก้าวหม่อมฉัน เราทั้งสองจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน จะไม่กีทากองทัพเข้าหากันอีก ได้ไหมพระยาค่ะเสด็จพี่
จะพูดจริงหรือพูดเล่น
ก้าวหม่อมฉันเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ ขอเพียงเท่านี้ก้าวหม่อมฉันจะปล่อยชีวิตเสด็จพี่ไป
ทั้งที่พี่ เคยละลานพวกเจ้า เคยเจ้าชีวิตพวกเจ้าทุกคน เมื่อพี่เสียท่า เจ้าไม่ฆ่าก็เป็นบุญคุณอันใหญ่หลวง นี่จะไว้ชีวิตพี่แล้วจะอภัยพี่อย่างนั้นเหรอ
พระยาค่ะเสด็จพี่ เพียงแค่เสด็จพี่สัญญากับก้าวหม่อมฉันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบสิ้นเพราะเรื่องทุกอย่างก้าวหม่อมฉันรู้ความจริงทั้งหมด
แม้เจ้าอภัยให้พี่ และพวกข้าบาทบริจาพวกนี้เหล่านี้เรา
ขอเดชะ
เขาจะยอมอภัยกับคนชั่วอย่างพี่เลย
ผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน กล้าหม่อมฉัน เป็นแค่ทหารผู้น้อย เมื่อฝ่าพระบาทผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองปองดองรักใคร่ กระหม่อมก็ยินยอมพร้อมใจทั้งลูกทั้งเมียทั้งหลาน และราชโอรส ก็จะอภัยให้ฝ่าพระบาทฟ้าลั่นพุทธเจ้าค่ะ
องค์กษัตริย์ฟ้ารั่น บัดเดี๋ยวนี้ ขอให้ท่าน จงได้รับรู้ว่า ทุกคนยินดีต้อนรับท่าน ไม่เคยโกรธเคืองท่าน ขอให้ท่าน รับปากว่าจะไม่ยกกองทัพ ไปตีไทยเหนือ แค่นั้นพวกเราก็พอใจแล้ว
เช่นเดียวข้าพเจ้า คนที่ทำผิดนั้น สำนึก ข้าพเจ้าก็พร้อมจะให้อภัย ด้วยองค์พระราชบิดาแล้ว ว่าอย่างไร ข้าพเจ้าก็ต้องว่าตามพระองค์พระราชบิดา ข้าพเจ้าให้อภัย ถ้าคิดจะกลับตัวเป็นคนดี
ยอมรับน้ำใจพวกเจ้า แม้แต่อีรสตรี ยามศึกสงครามไม่กลัวซึ่งความตาย จะมีอาวุธหรือไม่เจ้าไม่แคร์ เจ้ามากันพร้อมหน้าพร้อมตา ข้าแพ้น้ำใจพวกเจ้า เอาเถอะไอ้น้องเอ๋ย ให้พี่ไหว้เจ้าพี่ก็จะไหว้ พี่ขอสัญญาต่อรับพระเจ้าทุกคนว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เมืองไทยใต้ จะเป็นเมืองพี่เมืองน้อง จะไม่เหยียบย่ำละลานเมืองไทยเหนือไปเด็ดขาด
เฮโย ดีใจจังเลยบ้านเมืองสงบสุขสักทีเล็กจะได้มีผัวกับเขาบ้าง
ดีใจมากพะยะค่ะ
นอกหน้านอกตานะเล็กนะ
ขอบพระทัยพระยะค่ะ
จองคนนี้แล้วกันนะตัวเอง
มองเห็นพี่ อยู่ตรงหน้า พี่ให้สัญญากันเอาไว้ ว่าเราทั้งสอง จะไม่หาย ไม่จะมาลาย กันนั้น
เจ้าอภัย ให้กับพี่ ผู้ที่มี ความผิด เจ้ายังวาง เครื่องว่างชีวิต เอ้าพี่จะไม่คิดขาดคัน
นี่ให้โอกาสสัญญา ไม่ผิดว่าจะ เหล่านี
ดีมาก้ลูกดีมากลูก
ถ้าเจ้ากลับใจ
ใจมาก
เป็นคนดี ฟังเอ่ยว่าจีอัดอัน
ทุกระบอบ ชอบเรารักกัน จะได้สมาน มั่นหมาย
เล็ก
ทั้งไทยเหนือ
จ๋า มาใกล้ๆพี่นี่
หรือไทยใต้ ยอมไว้ใจ ประจัน
เสด็จพี่พะยะค่ะ
ดีใจ
ดีใจ
ขอบใจมาก
มากพะยะค่ะ
ด้วย
คงจะเป็นสุขแล้วนะพี่พะยะค่ะ ทุกคน ต่อจากนี้เป็นต้นไปคงจะไม่มีสงคราม
ใช่
ไม่มีขอบใจมากน้องพี่
พี่ใหญ่
เสด็จพี่พะยะค่ะ
ให้เล็กกอดบ้างได้ไหมอ่ะ
ใจเย็นๆนะพี่
เล็กไม่ต้องกอดเล็กอยู่
ใน
เล็กอยากกอด
นี่แหละ
เมื่อสงบ ศึกทุกอย่าง ความรัก ก็ยังเหมือนเก่า จะเป็นหนุ่มสาว วันข้างหน้า ไปด้วยเวลา ยุ่งสถาน ทุกคนจงรัก กันเหมือนพี่เหมือนน้อง จงโปรดปองดองให้ดี ยังรักกัน เหมือนพี่
พี่ใหญ่
ทุกคนปราณีทุกด้าน
ลูกโตหมดแล้ว
ถ้าหาก
แม่มึง
วันนี้ ไม่มีพ่อ
ใจนะ
มันคงจะท้อ
โทนพะยาค่ะ
คงจะแท้
เลิกเมาลูกเราเลิกเมา
ขอบใจพวกเจ้า
ขอบคุณทั้งพ่อ
เจริญเจริญลูก
ขอบคุณทั้งแม่ ที่เคยดูแล ตัวฉัน ทั้งชายกลาง น้องพี่
พี่ใหญ่
เคยทำไม่ด
ดีกันแล้ว
ี
ดีกันแล้ว
ต่อเจ้า ทุกอย่างจะบอกพี่นั้นคอยจะเศร้า พี่ขอโทษเจ้า ด้วยนั่น
ไม่เป็นไรพี่ฉันให้อภัย
จึงได้บอก ผู้ชมทุกท่าน วันนี้วิชา ลาก่อน ถ้ามีโอกาส คงได้มาย้อน วันนี้ลาก่อน ทุกท่าน ถ้าหากมีงาน หาวิชาญมาเล่น ท่านจะ ได้เห็น ผลงาน